สวัสดีลูกค้าร้านเหล้าที่น่ารักของเฮียมิตรทุกคนนะครับ เสร็จจากงานเล่าออนไลน์ใน YouTube วันนี้พาทุกท่านมาอยู่พื้นที่เล็กๆตรงนี้ครับ พื้นที่นี้คือห้องเฮียมิตรเอง บ้านเล็กๆกับห้องเล็กๆตรงนี้นะครับเฮียมิตรเป็นคนชอบแต่งห้องมาก และนี่คือสีสันทั้งหมดในห้องเฮียมิตรนะครับ เราก็ต้องดูถึงแสงสีแล้วก็เสียงในการแต่งห้องจัดห้อง แสงที่ปรับความอ่อนเข้มได้นะครับ เสียงที่มีคุณภาพ เพราะว่าเราใช้เสียงในการดูหนังฟังเพลง แล้วก็ใช้ในการซ้อมดนตรีนะครับ แล้วก็เทส เครื่องเสียงด้วยนะครับ เพราะนั้นก็จะมี สื่อเพลงนะครับ เทป ซีดี แผ่นเสียง พร้อมเลยนะครับ แผ่นสังกะสี อุปกรณ์ปาร์ตี้ อันนี้เป็น tower เป็นหัวจ่าย เหล้าเบียร์นะครับ เก้าอี้นี่ก็เป็นเก้าอี้สตู ซึ่งเราสามารถที่จะเปิดออกมาเป็นที่จัดเก็บสิ่งของได้ แล้วนี่เราจัดเก็บแผ่นเสียงนะครับ ยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ หนังสือเพลง แผ่นเสียง อุปกรณ์จุกจิกที่พอที่จะ จับยัดมันลงไปได้เพื่อลดพื้นที่ เพราะว่าขนาดห้องเราไม่ใหญ่มากครับ ทุกท่าน แผ่นเสียงนะครับ ก็อย่างที่ทราบแผ่นเสียงมีราคาแพงนะครับ 2-3 เดือนนี้อาจจะสั่งมาสักแผ่น2แผ่น แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ฟังหรอกครับ เพราะว่า เฮียมิตรนี่ไปสนุกสนานอยู่กับ Channel YouTube และเล่าออนไลน์นะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มาฟังแผ่นเสียงเท่าไหร่นะครับ เราย้ายมามุมนี้เป็นมุมของตุ๊กตาโมเดล ใบโฆษณาเก่า ตุ๊กตาโมเดลต่างๆ อย่างเช่นที่มองไปไอ้3ตัวนี้คือมินเนี่ยนใช่ไหมฮะ มินเนี่ยนเนี่ย นอกจากเราเอามาตั้งดูสวยงามแล้วเนี่ย มันยังเป็นกระปุกออมสินด้วย แล้วก็แต่หยอดไม่เท่ากันนะฮะ รักไม่เท่ากัน เวลาหยอดเนี่ยหยอดไอ้ตัวนี้มากกว่าเพื่อนเลย เพราะฉะนั้นเวลายกขึ้นมาเนี่ยตัวเล็กแต่ว่าหนักกว่า ไอ้สองตัวที่ยืนซ้ายขวาเนี่ยใส่เหรียญบาทนะฮะ แต่ว่าไอ้ตัวกลางเนี่ยใส่เหรียญ5เหรียญ10ฮะ ย้ายลงมามองลงมาเป็นโมเดลรถเหล็ก โมเดลรถเหล็กแน่นอนนะครับ เราจะต้องนึกถึง Volkswagen ตู้ แต่ว่าเราไม่เชิงเป็นตู้โดยสาร เห็นไม่ชอบรถตู้ที่มันเป็นทรงกระบะอย่างเงี้ยนะฮะ มอเตอร์ไซค์ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์จิ๋วก็ต้อง Honda Monkey ยินดีกับทุกท่านที่มี Monkey ขับขี่ด้วยนะครับ อันนี้อิจฉา เรา เอื้อมไม่ถึงก็ดูโมเดลเพลินๆไปก่อนนะครับ รถเมล์แดงต้องมี นะครับ รถรับส่งนักเรียนสีเหลือง รถบัส Student นะฮะ มาเรื่องของโมเดลต่างๆนะครับ จากการที่เราไปดูหนังมา ทุกท่านก็ต้องมีอยู่แล้วนะฮะ หนังที่เราชอบ บางทีเราก็อยากมีอะไรที่ระลึกเกี่ยวกับหนังที่เราชอบติดไม้ติดมือมานะครับ ทุกอย่างที่ได้มาก็ไม่ว่าจะเป็นคาสเซ็ตที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็มาจากถนนคนเดิน เวลาไปทำงานข้างนอกไปเล่นดนตรีอย่างเงี้ยมีเวลาถ้าไปเดินถนนคนเดิน ก็ทุกท่านก็มีโอกาสได้ไปเดินถนนคนเดินนะก็จะมีของที่มันหายากนะครับบางทีเราไปเจอเราอาจจะ ไปเจอแล้วราคามันได้ถูกใจก็จัดไปนะครับคาสเซ็ตส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นในยุคของ 80 90 ก็ต้องบอกว่าในยุค 80 90 เป็นยุคคาสเซ็ตเฟื่องฟูอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเพลงมันก็ตามที่เราชอบ ก็ไม่ได้สะสมว่าจะต้องมีทุกอัลบั้มแต่ว่าบางครั้งอย่างที่ดูตอนนี้เป็นอัลบั้มแรกของ Rockestra นะครับอัลบั้มเทคโนโลยี นะครับ ถอยมานิดนึงนะแล้วมองเข้าไปด้านหน้าเนี่ยอันนี้เป็นพื้นที่ที่เราจะติดทีวีจอแบนนะครับ เล็กๆไม่ใหญ่มากนะเอาแค่ไปไว้เป็นมอนิเตอร์ สภาพโดยรวมเวลามองที่พื้นเนี่ยยังรกมากเลยเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ดนตรีที่เรายกไปเล่นกันข้างนอกเนี่ยนะครับ แต่เวลาเก็บนะขี้เกียจเก็บมากเลยก็เอามากองไว้ เดี๋ยวจัดระเบียบให้ดีขึ้นกว่านี้แน่นอนนะเพราะมันรกมาก อย่างที่บอกไปครับแสงจะต้องปรับได้เราติดหลอดแสงปรับเนี่ยเพราะว่าเราปรับไว้เพื่อกิจกรรมไลฟ์สดคราวหน้านะครับทุกท่านอาจจะได้มา พูดคุยแล้วก็เจอเฮียมิตรในห้องนี้แหละครับ เครื่องเล่นแผ่นเสียงอย่างที่บอกนะครับว่ายุคนี้ถ้าใครฟังแผ่นเสียงก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะลงทุนนิดนึงเครื่องเล่นที่ว่าแพงแล้วเนี่ย แผ่นเสียงนี่แพงกว่าเครื่องเล่นอีกนะฮะทุกท่าน นะครับมองไป กองแผ่นไปละ ใบปิดหนังก็มาจาก หนังเรื่องกินสีและกาวแป้งภาค 2 มันให้ความรู้สึกอารมณ์มีการ์ตูนดีนะครับ และนี่คือภาพรวมทั้งหมดนะฮะของกิจกรรมแต่งห้องภายในห้องของเฮมิตขอให้ทุกท่านมีความสุข นะฮะกับกิจกรรมยามว่างของทุกท่านแล้วแต่เลยที่ทุกท่านจะทำอะไรนะครับความสุขเรามาเริ่มจากที่บ้าน เรานี่นะฮะเพราะว่าถ้าเรามีความสุขที่บ้านเนี่ยเราอยู่ไหนเราก็แฮปปี้แล้วก็พร้อมที่จะส่งมอบความสุขให้ผู้อื่น พอแน่นอนครับถ้าเราอยู่บ้านเราเราไม่มีความสุขอะ อยู่ที่ไหนมันก็ไม่มีความสุขใช่ไหมฮะ ครับขอบคุณสำหรับการพูดคุยนะครับขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ แต่ทุกยอดไลค์ที่มีให้กับ เฮมิ Channel นะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าในกิจกรรมต่อๆไป วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ